ฉันรักเธอแค่ไหนมันก็คงไม่มีความหมายถ้าหากเธอนั้นไม่รู้ใจอะไรอะไรก็ไม่มีทำดีเท่าไรก็ไม่พอยิ่งงอยิ่งรั้งยิ่งเจ็บใจที่ฉันทำได้คือทำใจบอกตัวเองไว้ว่าไม่มี เจ็บครั้งนี้ให้ถือว่าเป็นบทเรียน เปลี่ยนจากรักเป็นลืมเธอฉันต้องทำอย่างไร ดื่มสิครับดื่มให้กับความปวดร้าวเปิดเพลงเบาๆให้ใจมันผ่อนคลายดื่มให้ลืมเอาให้ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเพลงมันโดนก็อย่าใส่ใจเพลงมันใช่ก็อย่าได้แคร์แต่ถ้าฟังแล้วเพลงมันเศร้าก็ชงเหล้าให้มันเข้มๆบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรสู้ต่อไปจะอย่ายอมแพ้แค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงมาทิ้งไปไม่ไปหรอกเธอเมื่อหาคนรักจริงไม่เจอวันพรุ่งนี้ ฉันก็แค่โสดอีกครั้ง นี้ให้ถือว่าเป็นบทเรียน เปลี่ยนจากรักเป็นลืมเธอฉันต้องทำอย่างไร ดื่มสิครับดื่มให้กับความปวดร้าวเปิดเพลงเบาๆให้ใจมันผ่อนคลายดื่มให้ลืมเอาให้ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเพลงมันโดนก็อย่าใส่ใจเพลงมันใช่ก็อย่าได้แคร์แต่ถ้าฟังแล้วเพลงมันเศร้าก็ชงเหล้าให้มันเข้มๆบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรสู้ต่อไปจะอย่ายอมแพ้แค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงมาทิ้งไปไม่ไปหรอกเธอเมื่อหาคนรักจริงไม่เจอ ดื่มสิ
ต้องขอชมเชยพี่น้องหมู่ 5 หมู่ 10 ชมเชยท่านผู้ใหญ่ภูวณี ทับมะลิผล ผมว่าประสบความสำเร็จในสิ่งหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายได้เลือกผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทำให้พวกเรามีความสุขและเย็น ทางเทศบาลเมืองปากแพรก ก็ทำงานร่วมกันกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนา เราไม่ได้มองว่าจะต้องพัฒนาถนนอย่างเดียว การพัฒนาต้องพัฒนาด้าน สุขภาพอนามัยนั่นคือสุขภาพชีวิตของพวกเรา ความสงบสุขความเป็นอยู่ของเขาเรียกว่า เรื่องของ ความสงบเรียบร้อย ของบ้านเมืองด้วยของ พวกเราด้วยดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเทศบาลก็มีภารกิจหน้าที่มากมายตั้งแต่ เราเกิดเทศบาลก็รับผิดชอบเลยจนถึงตายเทศบาลก็ยังรับผิดชอบนะครับดังนั้น ท่านทั้งหลายที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนี่ยหลายหลายท่านก็จะไปร่วมหิ้วปิ่นโต ทุกเดือนวันที่ 14 หิ้วปิ่นโตที่เทศบาล แล้วทุกคนมีเงื่อนไขครับ ต้องติดป้ายติดไว้ที่หัวเตียงทุกคนอยู่ให้ได้อายุ101กติกาไม่ถึง100ก็ห้ามตาย นะต้องหายใจให้ได้ต้องกินข้าวเอาไว้ห้ามหยุดหายใจห้ามหยุดกินข้าวดังนั้นก็จะอยู่นะแต่ว่าการที่จะอยู่ได้100 ปีไม่ใช่เฉพาะอาหารเท่านั้นต้องออกกำลังกายต้องเลือกอาหารบริโภคถึงจะอยู่ได้แต่ผมก็จะอยู่กับท่านนะ ถ้าท่านไปก่อนก็ นะหรือผมไปก่อนก็ช่วยไปเผาด้วย นะครับ ก็ใช่ครับทุกเดือนผมจะต้มไข่ไป100 ฟอง พอ100 ฟองนี่ถือเป็นสิริมงคลว่าคนกินได้2 ฟองก็ได้คน เอา200 ปีก็2 ฟองเลย นะครับ
จากนั้นเป็น ที่ท่าน
เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะลงไปตามบ้านอีกทีหนึ่งที่ไม่สามารถมาได้ ก็จะเอาไปให้เขาก็เป็นกำลังใจ เดี๋ยวเขาจะเอ๊ะ